ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TARO Studio นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม GTA TARO กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้พิเศษหน่อยครับ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากเลยนะครับ เขาก็คือคุณสไตลัสนั่นเองนะฮะ นี่แหละไอ้อ้วนนี่แหละนะครับโอ้โหใส่แว่นไงครับคุณสไตลัสไงครับแชท
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
โอ้มึงไม่เต็มใจพูดเลยมึงเต็มใจพูดหน่อยเดสวัสดีดิ
สวัสดีทุกคน
โอ้โหมึงไม่เต็มใจอ่ะมึงพูดไม่เต็มใจอ่ะมึงไม่จริงใจกับท่านผู้ชมอ่ะเอาไหมเอาไหม
โอ้ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามา
ไม่มึงจะทำเสียงแหบทำไมเนี่ยเอาไหม
อะไรโว้ย
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้
นะมึงเสียงแหบอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยก็เสียงกันแบบเนี้ย
โอ้โอเคได้ไม่เป็นไรนะครับก็ให้อภัยกันได้
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับ
เป็นรถไหนรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ดีวันนี้
เรื่องนี้ครับ
รถยนต์ก็ได้เดี๋ยวผมขับเองครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องไปวัดก่อน
ไปไหนครับ
ไปวัดครับ อันดับแรกเนี่ย
เอาตลับนี้ไปเลยนะครับอย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะ
อัดคลิปนี่ต้องไปวัดก่อนเพื่อสวดมนต์ไหว้พระ นะครับ
ไปวัดเนี่ยต้องเอาอะไรไปบ้างครับตลับนี้
เราต้องเราเอาพกปืนไปครับไม่ใช่ว่าไปเอาธูปเอาเทียนอะไรอย่างงี้นะต้องพกปืนไปหลายๆกระบอกกระสุนด้วยแบบครบสูตรเพื่อที่จะไปฆ่าคนไงครับ
ทำไมครับ โอ้โหวัดมีค่าคนเหรอครับ
ใช่ครับอยู่ในวัดนี่ต้องฆ่าคนฆ่านี่แบบว่าไม่ได้ฆ่าธรรมดาฆ่าแล้วก็แบบกระทืบด้วยครับกระทืบซ้ำเพื่อที่จะล้วงเงินออกมา
โอ้โห
เพื่อที่จะทำให้เรารวยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่22นะครับวันนี้วันอะไรครับคุณสนานัท
วันที่22วันพฤหัสครับ
วัน พฤหัสนะครับก็เวลา 9:45 น.ณเวลานี้ก็มีคนเล่นอยู่45คนนะครับไม่รู้ว่าใครอยู่ในเซิร์ฟบ้างตอนนี้รู้สึกเหมือนเราจะโดนไล่ยิงหรือเปล่าครับคุณสไตล์รัส
เริ่มตัวครับไปผมเลือกพาด้วย
ไอ้พวกนั้นมันแก๊งอะไรเนี่ยพวกนั้นอ่ะมันเอาไหมบวกไหมบวกไหมครับ
แค่พวก สวะ
โอ้พวกสว่างครับสวดมนต์อุ้ยได้400
เสีย
บาทคุณได้อะไรครับคุณสไตล์รัส
ได้ EP ครับ
ได้ EP อ้าว
EP
up level เลยพิมพ์ up level
อันนี้เรื่อง
up level แบบนี้ครับพิมพ์ครับ อ้าว ID เท่าไหร่ 46ใช่ไหม
โอ้เรื่องสามแล้ว
เวล3แล้วแยดอย่างนี้ก็ได้ทักษะการปล้นใช่ไหมครับ
อ้าวดีเลยนะครับ
ได้ทักษะการปล้นแล้วก็ปล้นธนาคารแล้วก็ปล้นเซเว่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีเลย part นี้เดี๋ยวผมพาคุณสไตล์รัสเนี่ยไปปล้นเงินนะครับ คุณสไตล์รัสนี่เรียกได้ว่าเป็นเซียน
โอ้โหแฟนไม่ได้
GTA พอสมควรนะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าช่ำชอง นะฮะถึงเสียงเขาจะแหบไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นมาตั้งแต่เกิดครับนะ อย่าไป
ใช่
อะไรใช่ นะ
ใช่
ยังไงมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับ นี่คือเสียงปกติของคุณสไตล์ร้านเลยใช่ไหมไม่ได้ปรับใช่ไหม
เฮ้ยบ้าเปล่าเหี้ย
ไม่ใช่คุณสไตล์ร้านลองพูดกับผมแบบปกติดูครับ
อะไร
อะไรอย่างงี้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เอ้าผมไปชนใครเมื่อกี้ฝากระโปรงหลุดเลย
โอ้
โอ้
โอ้โห
โห
ดูมีวิ่งใส่เลย
จอดยิงแม่งเลยไหม ไอ้เหี้ยเอาแม่งดิ เฮ้ยมึงอะไรของมึงวะไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยมันขี่รถมาว่ะนี่โดดขึ้นรถโดดขึ้นรถครับผมโดดขึ้นรถแล้วไงต่อซ้ำครับคุณตายละซ้ำอ๋อมันทำเฟี้ยวมันโดดรถลงมาจะบวกกับเราครับ
อะไรครับ อะไรอะไรอะไรไอ้สัตว์
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรวะ
อะไรเหี้ย
โอ้โหคุณสไตล์รัสเลือดเต็มรองเท้าเลยครับตอนนี้
โอ้ดูครับ
มาครับมาครับ
ดูแซ่ด้วยเหี้ยดูหุ่นกัน
ต้องดูหุ่นใช่ไหมครับน้ำหนักนี่เท่าไหร่ครับน้ำหนักเอา
150ครับ
โอ้หน้าตาคนเหมือนคนขายลอตเตอรี่เลยนะคุณไปเอาแว่นสีนี้มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โห
เอาแว่น
หน้าตามันได้จริงๆครับหน้าตา อ้าวอู้แว่นนี้ผมว่าเอาแว่นเดิมมาดูดีแล้วครับ ผมจะขับไป ใครวะ
อะไรอะไรเอาเหี้ยชนอีกแล้ว
เอามีเรื่องมีเรื่อง มีเรื่องอย่างนี้มีเรื่องแล้วอย่างนี้มีเรื่องมีเรื่องแล้ว
โอ้โหตายเลยเหี้ยเอ้ย
เอา อู้คุณสไตล์รัสตายได้ไงครับเนี่ย เดี๋ยวผมส่งกลับฐานนะครับคุณสไตล์รัสเอาไหมเอา
ไม่เป็นไรแล้ว
โอ้ยจะใครวะเนี่ย เอาไอ้นี่มากับเราเฉยเลยเอ้ามันจะยิงผมครับไอ้นี่มันอยู่แก๊งไหนวะเนี่ย เอ้า แลกกันตายเฉยเลยไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมไปหาคุณที่ฐานเลยครับ มาครับเราไปกันใหม่
อะไร
เดี๋ยวผมต้องแต่งตัวใหม่แน่ๆเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเอาไอ้นี่มันยิงผมครับไอ้ TOT นะครับ มันอยู่ในฐานเราใช่ไหม ไอ้สัตว์เอ้ยมึงยิงกูไอ้ TOT นี่แหละใช่มันแน่ๆครับใช่มันแน่ๆ โอ้ยสัตว์เอ้ยหนีครับหนีครับคุณสายรัตรีบหนีครับเดี๋ยวมันมาเร็วครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส เอารถเลยครับรถวิบากวิบากวิบากด้วย
เดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถรอครับ เอาวิบากดีกว่ารวดเร็วนะครับเร็วครับโอ้โหมีคนมาดักหน้าฐาน
โอ้โหดักหน้าหาเลย
คุณสายรัตขึ้นนี่ครับขึ้นนี่ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นบันไดมาข้างบนเร็ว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 
มาแล้วมาแล้วไปไหนครับ
จะ รถกูหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่รถวิบากรถวิบากคันนี้ครับคันนี้คันนี้คันนี้
ไอ้ โหไม่วิ่งมาดักหน้ากูเลยเนี่ย
คันนี้คันนี้คันนี้เร็วเร็วโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมาเร็วโดดลงมาซ้อนท้ายยังอีกเอ้า
โอ้ไปแล้วไปแล้วเรื่องเดียวไปแล้วไอ้เดี๋ยว
เร็วเร็ว ซ้อนท้ายซ้อนท้ายเอาจะ
เอาอีก
มึงชอบอย่างนี้กับกูได้ยังไงโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตกกูตกรถตายเลยกู
เดี๋ยวไป ไป ไม่เห็น
โอ้ ตกกูตกรถไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวเขาหลังเขาหลัง
มึงตกกูทำไมเนี่ย
หลัง เดี๋ยวกูเอาเรื่องไปนึง
มันโถอะไรวะ มึงตกกูตกรถทีเดียวเขายิงกูล้มเลย
ไอ้เหี้ย
นะครับ
ไปเอามาเร็วเร็วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ มาแล้วมาแล้วครับคุณอารัตขึ้น
เอาแล้วไปแล้วเอาแล้วไปแล้ว
เร็วอย่าตกกูยิงนะโอ้โห เมื่อกี้แก๊งไหนวะมันกล้ามาบุกเรา มันกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ไงครับ
ใช่ครับ
มันบัดซบจริงๆนะผมว่า ยอดอย่างนี้ต้องเสยลอยขึ้นนิดหน่อยโอ้โห
เอา
เอาลงรถเอาลงรถเอายังไง
อะไรอะไร อะไร
ยังไงยังไงมึงลงรถทำไมมึงลงรถทำไมมึงลงรถทำไมฮะอะไรอะไรเลือดแค่นี้
อะไรโอ้อะไรโอ้
โอ้โหเนี่ยหยิบบ้องทองดูดเนื้อโชว์ นี่ครับคุณสตาร์ลัสมีบ้องทองไหมครับนี่ครับบ้องทอง
ไม่มีครับ มีแต่ไม้เบสบอลนี่แหละครับ
เรียบร้อยครับมา เลือดผมเหลือ73ครับผมต้องดูดบ้องเรื่อยๆเอาละนอนแยดมาบุกแก๊งเขาเฉยเลยไอ้นั่น
อะไรโอ้
ไอ้ทีโอทีไปช่วยมันไหมครับตอนนี้มันมาบุกแก๊ง
ไม่ช่วยครับ
แก๊งซามูไรนะมีชื่อว่าแก๊งซามูไรตอนนี้เอ้ยเจ้าคุณสตาร์ลัสใจเย็นครับ
โอ้ยเฮ้ยวัง
อ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยมันปิดฐานครับคุณโอ้ยคุณสตาร์ลัสมันปิดฐานมันขังเราไว้แล้วเอาไอ้แก๊งนี้มาจากไหนเนี่ยไอ้เนี่ยเอาไอ้นี่แก๊งไหนเนี่ยเอามึงคนแก๊งไหนวะไอ้บาซบ
โอ้ยเฮ้ย ไงเนี่ยวะ โอ้ยเฮ้ย เยอะ
แกอยู่แก๊งไหนเนี่ย เอาแล้วแบบแม่งปิดฐานนะตอนเนี้ยแม่งขังกูไว้ในฐานแล้วเรียบร้อยดี
ผมไปครับเดี๋ยวผมไปเล่าครับ
เอาไอ้นี่ดวลกูเฉยเลยดวลกูเฉยเลยเอายังไง มาสิมึงเขาจะใครยิงจากข้างหลังวะ
แย่นะผม
เอาไอ้เหี้ยแม่งมาได้ไงเนี่ยมายิงจากข้างหลังเฉยเลย เดี๋ยวครับคุณสนายแล้วรอผมก่อนครับตอนนี้ผมกำลังออกนอกฐานอ่ะออกมาแล้วไหนอยู่ไหนเอ๊ะเดี๋ยวกูซ้อนไปลุย
ไป
นั่นแหละดีมากแยดขับรถเป็นเหมือนกันนี่หว่าคุณขับรถไปได้ไงครับคุณสนายรัต
ยอด
โอ้สุดยอดเลยใช่ไหมครับแยดนี่คือเทคนิคการยกล้อที่ทรงพลังขับไปใกล้มันครับโอ้โหไอสัตว์เอ้ย
โอ้ยเยอะที่หมายเลยขึ้นมาขึ้นมาเยอะเยอะเยอะขึ้นมา
มึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ ไหนแล้วคุณสตาร์รัตไปเอาไอ้เหี้ยมันตบมึงลงรถเนี่ย
ไอ้เยอะ
ดูมันทำดูมันทำดูมันอาจารย์เดอะนั่นไงเรียบร้อย
อะไรครับอะไรครับผมอะไรครับคุณ
แยดผมตายครับคุณสตาร์รัตแยดคำสาม
เพื่อปากเองครับผมไปแล้วไปครับ
มากลับมารับผมที่ฐานครับด่วนเลยครับตอนนี้
เจอแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
ผมนี่ถักเลดเดดล็อกโชว์เลย
โหเรายังไม่ได้ปล้นเลยนะครับเนี่ยโหเจอพวก
ยังไม่ได้ปล้นเลยสวมแว่นแป๊บหนึ่งนะดูดบ้องกัญชาก่อน
อันธพาล
ไปเอาเลือดครับคุณสตาร์รัตไปเอาเลือดผมดูดเนื้อก่อนให้เลือดเพิ่มเป็น125
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปกินอยู่สเตย์ดีกว่า
ไอ้เด็ดนะ
ไป เป็นไงพอแล้วพวกต่างเรียน
อ๋อเลือดเอาเลือดกูเหลือ100เดียวแล้วตอนนี้ ไอ้เสร็จได้แน่จริงมึงตามมาสิว่า เอานั่นมาแก๊งเดียวกับเรานี่มานี่เอามาเลยครับสตาร์ลัสขี่ชนมันนั่นแหละบวกไฟอย่าได้รอช้าอย่าได้รอช้านี่ไง
ลองเลยครับ โอ้โหตกรถเลยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหแม่งยิงมาจากไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับผมตาย
แล้วอย่างนี้
คุณตายแล้วตายไหมครับโอ้โหตายก่อนผมอีก
ไปครับ ผมรู้แล้วเดี๋ยวคุณไม่ต้องขี่รถยนต์ครับเดี๋ยวผมนั่งข้างบน
รู้อะไร เราใช่ครับเราต้อง
นี่เลยครับ
แผนนี้เลยแผนนี้เลยแผนนี้เลยดีมากเลยแผนนี้ผมจะได้ขับชนมันได้ด้วยนะครับ
ไปเลย ลุยมัน ใช่ครับ
มอไซค์นี่ขับไปชนเขาเหมือนเขามีฮาคิราชันหลบหลีกอะปั๊บปั๊บหลบนิดเดียวก็หลบได้ละนะครับสำหรับไอ้รถยนต์เนี่ยไอ้ก็จะหลบยากหน่อย นะครับถ้าเกิดเป็นองศาของรถยนต์นี่ก็คือตุ้มก็คือตาย
ดูครับดูครับดูครับ
นั่นแหละสุดยอดครับคุณสายรัตมันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นครับผมยิงสกัดให้อยู่ครับผมยิงสกัดให้อยู่เอาทำไมไม่ตายเอ้า
โอ้ยเยอะไม่ตายดีกว่า โอ้โหไม่ยิงหลังเลยอ่ะ
โอ้มันอยู่กันกี่คนวะเนี่ย
3 คนครับ
3 คนเหรอเอ้าทำไมคุณสตาร์รัตยิงมันไม่เข้าครับ
ยิงเข้าครับมันไม่ตายเมื่อกี้
อ้าว
ก็ยิงไอ้คนอยู่หลังรถก่อนโอ้
โอ้ไปยิงคนอยู่หลังรถก่อนทำไมครับทำไมไม่ยิงคนอยู่ข้างหน้า
ไป ทำไม
ผมนี่เกือบจะเก็บ2แล้วนะเมื่อกี้ ปัดซบเอ้ยไอ้พวกแก๊งซามูไรใช่ไหมคุณสตาร์รัต บ้าจริงไอ้แก๊งซามูไรมันเหิมเกิมกับเราเอาไงกับมันดี ลุยเลยทะลวงมันให้ทะลุทะลวงมันให้ทะลุนี่เก็บไอ้นี่ก่อนจากนั้นก็มาอ้าวไอ้นี่อ้าวโอ้คุณสตาร์รัตฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย
ผ่านครับ แล้วไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มานี่ครับซ้อนครับซ้อน
รอผมเอารถอะไรอีก
ผมว่าต้องเอารถกลับก่อนต้องเอารถกลับไปให้คนที่ฐานใช้ก่อนครับ
โอ้เยอะเลยครับเนี่ย
เพราะว่าเราเป็นคนดี มาคันนี้ครับมาคันนี้ต่อใช่ครับ
นี่เดียว
เดี๋ยวผมขับเอง
มันมาแล้วมาแล้ว
จัดไป
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ขี่ผ่านมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
อย่ามันเปิดประตูฐานแล้วครับเปิดประตูฐานแล้วอย่าเปิดประตูฐานแล้วอย่าเอาครับ
ยิงแบบเบสิก ขี่ผ่านเลยผ่านมาเลยเลย
ต่อเอาให้ตายเอาให้ตายเอามึงชักลูกทำไมเนี่ยมึงจะชักลูกโอ้โห
ตายครับตาย เย้
มึงโอ้โหรถระเบิดรถระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย
คุณบอกไอ้เย้มาแล้ว สัตว์อยู่ฐานมา
เอาอยู่ข้างบนข้างบนก็มีครับข้างบนข้างบน
นี่แม่งเลย นี่แม่งเลย โอ้โหสัตว์เอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยนี่รถมอเตอร์ไซค์เหลือคันนึงครับคุณสายนัทตายยังครับตายแล้วอ้าว
ตายแล้วครับ
ทำไมตายง่ายอย่างนี้วะคุณสายนัทโอ้โห
โอ้โหค้ำสี่เลย
เดี๋ยวผมเองผมกำลังไปแล้วครับใจเย็นครับตอนนี้ต้องหยิบบ้องดูดเนื้อก่อน
โอ้มันติดลบแล้วไหมครับไปปล้นอยู่ครับ
ดูดเนื้อนะ ปล่อยมือด้วยดูดเนื้อ
ครับปล้น มารับด่วนครับเงินติดลบด้วยเนี่ยป่ะไปปล้นดีกว่าครับปล้นดีกว่า
มาครับ เห็นควันไหมครับเห็นควันไหมครับ ขึ้นมาครับ
ปล้นดีกว่าป่ะ
ปล้นเหรอครับ คุณอยากได้เงินใช่ไหมคุณอยากได้เงินขอผมดีๆก็ได้
ใช่แล้วครับ
ผมก็ให้ นะเอาไปเงินเอาไปใช้สอย นี่เอาไปเลย50,000นะครับ
โอ้ดีนะครับ
โอ้โหแอดแม็กซิมัมกระโดดถีบหน้าแอดที่อะไรนะตั้งชื่อแอบอ้างใช่ไหม
ไปครับลุยต่อเลย
มันก็แย่อยู่นะ
โอ้
แบบนี้
โหอาวุธอีกโอ้ยเหี้ย
เอาไงดีครับคุณสไตล์ลา เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันอยู่ข้างบนโอ้เวรกรรมโอ้เวรกรรมทำไมคุณทำอย่างนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับมิสเตอร์กัตเนี่ยโอ้บัดซบจริงๆบัดซบจริงๆผมโดนล้อมไว้แล้ว
โอ้เจอ มี M4 ยิงกระต่ายนะครับ
เจอเก็บแล้ว บัดซบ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 ใจเย็นใจเย็นมันกำลังชักลูกกูจะโดนยิงตายหาหรือเปล่ามาลุ้นกันปึ๊บหลบเข้าซอยไอ้เหี้ยเอ้ยรถกูเนี่ยเข้าซอยแต่กูเนี่ยล้มอยู่ข้างหน้าซอยไอ้เหี้ยรถกูแม่งลอยเข้าซอยไปก่อนตัวกูอีกโอ้โหเดี๋ยว
ผมไปตามเพื่อนครับตอนนี้ครับรอครับ เอาเร็วเร็ววะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับ
ใจเย็น เดี๋ยวผมกำลังออกนอกฐานครับเอ้ยใครไม่แต่งเอ้ยไอเชี่ยนี่เท่ว่ะ ไปครับไปเอ้าอะไรเนี่ยใครมายิงคุณสไตล์รักครับเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงบ้าหรือเปล่า มา โธ่อะไรของมันวะเนี่ย
ไป
up and down ไป
เรือ
ไอ้แก๊งซามูไรนี่มันเหิมเกิมนะ
เราต้องเอาเป็นไงก็จบแล้วครับพวกนี้เห็นเกินจริงนะ
ผมว่า คุณพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องฮะคุณสไตล์รัต
ใช่ครับพวกแก๊งผีเนี่ยนะครับโอ้โหยิงไกลเลยเหี้ยเอ้ย
เสียงคุณแหบมากเกินไปนะผมว่า นี่ชนสตันไปจังหวะหนึ่งคุณสไตล์รัตอ้าวกูถอยรถเหยียบแม่งเลยเฮ้ยปุ๊บปั๊บกูลงไปบูเองมึงมา
โอ้โหตาย
เย้บึ้มรถระเบิดนั่นไงแต่ไม่เป็นไรครับ
ผมเอารถไปรับครับคุณนึงครับ
เดี๋ยวผมอยู่ในฐานตอนนี้ผม ข้างบนครับข้างบนข้างบนข้างบนมันอยู่ข้างบน
ผมเอารถไปรับครับคุณนึงครับ
โอ้ยเสร็จเลย มึงอยู่ไหนโผล่มาดิ มึงโผล่มาดิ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 มิสเตอร์กัตเหรอฮะ มิสเตอร์กัตเหรอ กัตอะไร มิสเตอร์กัตอะไร อะไรมึงวิ่งไปไหนกูเห็นหลังมึงแวบๆนี่เรียบร้อย กูตามไล่ฆ่าจ้า แผนดักนี่เองอาจจะเดี๋ยวเอ้ยจัดเลยโอ้โหแม่งเหยียบกูไอ้เหี้ยไอ้
มาแล้วมาด้วยแล้ว
TOT มึงเอากูอีกแล้วนะไอ้ TOT มันเหยียบผมครับคุณสไตล์รัต
โอ้ทีอะไรนะเอายิงนะสัตว์นะ
คุณสไตล์รัตขับรถชนผมจังหวะหนึ่งผมกำลังยืนได้แม่งซ้ำผมเนี่ยตายเลยนะ
ผมไม่ได้ชนคุณนะครับเมื่อกี้ผมชนมันนะเมื่อกี้อ่ะแต่ว่าไอ้ทีมันชนคุณนะครับ
เอาละครับ โอ้ย TOT มันเหยียบผมซะขี้ไหลเลยตายเลยครับ
ผมไม่ได้ชนเมื่อกี้ ใช่ครับ เพราะผมไม่ได้บอกนะ
โอ้โห รถนี้ใช้กันก็ไม่เอามาเก็บกันนะอ้าวออกเกมไปแล้วครับไอ้ TOT
รอผมก่อนรอผมก่อนเดี๋ยวบึ้งกลับมา
กลับมาไหนครับ
รอผมก่อนมันนึงเนี่ยกำลังวิ่งไปตามอยู่โอ้โหอะไรกลับมา
โอ้โหอะไรจบเลยคุณวิ่งขนาดนี้เลยครับ
เนี่ยกำลังวิ่ง โอ้โหบวกเลยเนี่ย
โอ้โหผมโดนลุมตายห่า บัดซบ
เดี๋ยวผมรออยู่นี่ครับขึ้นมาเลย
มันมี M16 นะแก๊งนั้น
ใช่ครับ
แม่งโหดชิบหายเลย M16 นะครับแก๊งเรามีอะไร AK AK อะไร AK74 AK47 นะครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาเนี่ยเห็นผมเลยอยู่ใกล้
ไหนคุณอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่นี่นะ
เดี๋ยวผมไปรับครับรอแป๊บอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม
โอ้อะไรวะใครยิงหัว
เฮ้ยมันยิงไกลครับ M16 นะครับ มานี่มานี่ M16 มันยิงไงครับเอ้า ไอ้อ้วนโดดขึ้นมาเลยดิโดดขึ้นมาก่อนไม่เอาน่าจะทำอย่างนี้ไม่ดี นะครับคุณสตาร์รัตต้องโดดขึ้นมา
มาเอา
โอ้มันยิงยางแตกครับตอนนี้มันยิงยางแตกเลยยิงซะยางกูแตกเลยนะไอ้สัตว์มึงลุกขึ้นมาเซ
ครับเลยครับโอ้โหตายเลย เย้
เอาสิเอาเรื่องเหรอฮะ
ผมไปช่วยครับไปนึงครับ
โอ้โหผมจะตายหาแล้วหยิบบ้องกัญชาดูดทันไหมเนี่ย ผมว่าผมโดนฆ่าแน่เลยครับ คุณนายรัตไอ้นั่นมันไม่ยอมโผล่ครับมันยืนเหมือนผมครับ
กำลังไปครับกำลังไปครับแป๊บนึงครับพี่กลับมาก่อน
เร็วครับรีบมาครับผมกำลังโดนล้อมแล้วตอนนี้มันกำลังมองผมอยู่ฝั่งนั้น
ผมกำลังไปครับ กำลังขี่รถไปครับแป๊บนึงครับ กำลังไปแล้วกำลังไป
เร็วครับผมจะโดนฆ่าเอานะครับผมจะโดนฆ่าแล้วตอนนี้ผมจะโดนฆ่าแล้วครับ
กำลังไป กำลังไปครับกำลังไปครับแป๊บนึงครับ
ไปมาครับมาครับมามันอยู่หลังเสานั้นครับมันอยู่หลังเสานั้น
โอ้ยเหี้ยเอ้ยข้างบนก็มี
เดี๋ยวผมอ้อมผมอ้อมโอ้ยเชี่ยแม่งปิดฐานนี่ว่ะแม่งปิดประตูฐานว่ะ ไหนคุณสตาร์ลัสถอยดีกว่าไปถอยดีกว่าเรา
เร็วเร็วเร็วคุ้มกันให้เร็วขี่เร็วเร็วไปเร็วสเตย์ดีกว่า
โดดขึ้นมา โดดขึ้นมาดิเออ
ไป
ถอยเว้ยโอ้โหรถยางแตกไอชิบหาย
เอ้ย
รถยางแตกครับคุณสตาร์ลัส
ต้องไปซ่อมครับที่อู่
เอาไปซ่อมใช่ไหมโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหเลี้ยวยากชิบหายเลยยศ
แล้วเราก็ไปกินตู้น้ำด้วย
คุณสตาร์ทลงไปยิงล้อข้างหลังหน่อยครับล้อข้างหน้ามันแตกมันเลี้ยวยากมันต้องแตกให้หมดทุก นั่นแหละดีมากครั้งนี้ด้วย นั่นแหละครับสุดยอดเลย
ไปแล้ว
กูประชดมึงนะมึงรู้ไหมเนี่ยมึงทำจริงๆเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยขับยากกว่าเดิมเลยไอ้ห่าเอ้ยแม่งลงไปยิงให้กูในทันทีมึงไม่ถามกูสักคำเลยว่าเอาจริงเหรอโอ๊ยนั่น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 กูเลี้ยวไม่ได้เลยทีนี้
อ้าวไอ้เหี้ย
ดิฟซ้าย
ดี
คุณสตาร์ลัสโดดลงไปก่อนครับผมจะเข้าร้านซ่อม โอเค เดี๋ยวมันจะเปื้อนสี เรียบร้อยครับผม ดูดเนื้อก่อนเพิ่มเลือด35ละมาขึ้นมาครับ เอาคุณไปไหนครับคุณไปไหนครับ
อยู่นี่ครับข้างหลังข้างหลัง
เอา นั่นไง ขึ้นมานี่ ตอนนี้เราต้องไปปล้นธนาคารแล้วมั้งคุณสไตล์ลัสนะ
ใช่ครับ
อย่าได้เสียเวลากับพวกแก๊งซามูไรเลย นะครับ อ๋อฮะ เฮ้ยนี่มัน10 โมงแล้วนี่หว่าคุณสไตล์ลัส
ใช่ครับ
10 โมงนี่เราก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระได้อีกรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราปล้น
ไปดูไปดีให้มาเลยครับ
นั่นแหละพอดีนั่นแหละเดี๋ยวเราขับไปวัดก็เพเดเด้งพอดีไหนวะเพเดมันเด้งยังวะ
สมบูรณ์พอดีครับเราไปทำชั่วก็ไม่ทำดี
นั่นมันเด้งแล้วเพเดเด้งแล้วเลื่อนผมเลื่อนขึ้นไปเห็นอยู่ นะครับเพเดนี้ได้
เราไปทำชั่ว
point มา75 point นะครับเพเดนี้
เราไปทำชั่วแล้วก็ไม่ทำดีใช่ไหมครับเนี่ย
มาครับมาครับมาครับ กึบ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 แค่ อ๋อ จัดไปรอบแบงค์ครับรอบแบงค์ มีตำรวจทำงานอยู่หรือเปล่าตอนนี้ โอ้โหตำรวจแม่ง3 คนคุณสตาร์ลัสชิบหายแล้วกู
โอ้โหชิบหายแล้วพี่
ตำรวจเล่น3 คนด้วยตอนเนี้ย อุ้ยมีใครบ้างวะเนี่ยตำรวจมีโปลิสมินิ ปาโคดแล้วก็เฮดฮันเตอร์
หนีดาวได้ไหมเนี่ยหนีดาว
โอ้โหหนีดาวนี่
ครับหนีดาวไม่สำเร็จครับทำหนีดาวครับ
ทำหนีดาวเหรอครับ หนีดาว คุณหลบหนีดาวไม่สำเร็จ
ไปเรื่อยๆครับ ต้องทำไปเรื่อยๆ
ES ดู
เอาเรื่องใครมาเนี่ย
เฮ้ยแม่งมาได้ไงวะเนี่ยเอาไอ้เหี้ยกูติดดาวอยู่ไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
โอ้โห แม่ง เฮ้ยคุณสตาร์ลัสผมว่าผมมีวิธีครับโอ้โหดูแม่งทำดูแม่งแจ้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 งใครวะผู้คุมโปรเดี๋ยวหาผู้คุมโปรก่อน เดี๋ยวตอนนี้มีผู้คุมโปรเล่นอยู่นะผมว่า ผู้คุมโปรเล่นอยู่คนหนึ่งอ่ะ มันจะมีคนชื่อเจสสกีอ่ะที่เป็นผู้คุมโปรแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ ชิบหายกูลืมเลยไอ้เหี้ยชื่อผู้คุมโปรแม่งชอบเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาเข้าใจไหมคุณสตาร์ลัสแล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าผู้คุมโปรแม่งคนไหน นะฮะ เอาละตอนนี้เราต้องรีบไปสวดมนต์ไหว้พระนะครับตอนนี้คือตำรวจนี่มีใครบ้างวะ มีโปลิสมินิมี VL ป่าโคตรแล้วก็ Headhunter นะครับนี่ครับนี่ เลเวล20เลเวล20เลเวล17นะครับ นั่นไงนั่นไงคุณสตาร์ครับโอ้โหเอาไม่ให้ตายครับ
ไอ้เหี้ยนี่ครับสมุไรไอ้สัตว์สมุไรไอ้สัตว์ตาย
มันเห็นเราติดดาวมันจะฆ่าเราให้เราไปติดคุกครับ ไม่ตายแล้วรีบวิ่งเข้าไปสวดมนต์ครับด่วนอย่าเพิ่งสนใจอะไรนะต้องสวดมนต์ก่อน
ขาดทิ้งเลยสัตว์
เอาสวดมนต์สวดมนต์ เอ้าได้เงินมา 25,000 ครับโอ้โหแต่ว่าดาวไม่หาย สัตว์ได้ดูดเนื้อแป๊บนึง ดูดเนื้อเชี่ยมีความต้องการตัว
มันมาแล้ว
มันมาก็เอามันสิครับเอามันสิครับรออะไรอ่ะเอามันสิเอาเรียบร้อยครับเรียบร้อย
มันมาแล้ว ตายแล้ว
ตอนนี้ดาวผมเหลืออยู่6ดาวแล้วครับคุณสไตล์ละเหลือกี่ดาวครับ
ผมได้สี่ดาวแล้วตอนนี้
เหลือ4ดาวทำไมคุณป้อมคุณติด5ดาวครับผมติด6ดาว
ไม่รู้ครับ
โอ้โหแล้วแต่ความซวยของคนนะเนี่ย เรียบร้อยดีครับกูเหลือ5ดาวแล้วเมื่อกี้6ดาวนะเนี่ย ตอนแรกก็600วิตอนนี้เหลือ500วิแล้วครับ เราจะหนีดาวไปนอกเมืองไหมคุณสไตล์รัต ฮะ
ดีแล้ว
มันจะดีนะถ้าเกิดหนีดาวอยู่ในเมือง
ผมว่าจะไปทางนี้นะครับ
ถ้าหนีนอกเมืองเดี๋ยวโดนยัดดาวเพิ่มมาดิแต่ว่าหนีในเมืองนี่แหละ
ไปสเตย์ดีกว่าครับไปเพิ่มเลือดก่อนครับโอ้โหมาทางนี้ต้องเจอ
เพิ่มเลือดที่สเตย์ใช่ไหม อ่าฮะ
ไปสเตย์ดีกว่า
ผมนั่นไงมันตามมาแล้วแก๊งซามูไรมันตามมาแล้วโอ้โห
ไปทางนี้เดี๋ยวเจอ มันตามมามันตามมาครับมันยังไม่ได้หรอก
มันอยากจะส่งเราเข้าคุกอะดิมันอยากฆ่าเราเราจะได้ติดคุกใช่ไหม แม่งเลวมากไอ้พวกนี้มันนิสัยเสียไอ้พวกนี้
มันตามมามันตามมาครับขี่ไปครับตรงไปเลยตรงไปเลยครับ
ให้มันตามมาให้มันตามมานี่เราไม่มีวันพลาดนะครับไอ้จะปั๊บ ถ้าเกิดเราพลาดนี่ก็คือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ใหญ่หลวงนะครับเพราะว่า
ตาม มันตามมาแล้ว
ถ้าเกิดเราขับรถพลาดเนี่ยเอามันยังตามมาอยู่ครับ
รอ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 ชะลอรอ
ชะลอก่อนนะครับชะลอก่อน เอาสิครับเอาสิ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 มึงเอาสิ มึงเอาสิไอ้สัตว์มึงจะเอากูติดคุกเหรอมึงจะเอากูติดคุกเหรอไอ้ควายมึงจะเอากูติดคุกเหรอเฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวไอ้ชิบหายแม่งมาอีกตัวไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเฮ้ยแม่งโซอ้าวกูติดคุกเลย
ตายครับมาทำไม มาไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยเอากูไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยคุณสไตล์รัดมาเยี่ยมผมในคุกด่วนเลยครับตอนนี้ โอ้โหไอ้สัตว์แม่ง ติดคุกเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูทำไม ซามูไร ซามูไร ไอ้ ด่ามันว่าอะไรเดี๋ยวซามูไรไอ้ไม่ดี นี่ เฮ้ยเรียบร้อยครับผม ติดคุกจนได้อ้าว มึงติดคุกกับเขาด้วยเหรอเนี่ยไอ้ดีเจแฟตหำน้อย ไง โอ้ยบักคำเปียกเอ้ยคุณสตาร์ลาไปเยี่ยมผมที่คุกหน่อยครับตอนนี้
เยอะโดนไล่ยิงครับผมโอ้โห
โอ้โหดูมันเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงด้วยเนี่ยโอ้โหนี่หมานายเหรอเนี่ย
โดนไล่ยิงครับ
นี่หมานายเหรอ โอ้โถเอ้ยไหนดูหมาหน่อยดิ โอ้ น่าเอ็นดูนะเนี่ย เอามาเลี้ยงได้ไงวะในคุกเนี่ยฮะ หิวอ่ะหิวละหิวละ กินมันกันเถอะ กินมันกันเถอะ กินหมา กินหมาไงกินหมา <laughs> กินหมามึงเนี่ยมึงเอาหมามาเลี้ยงในคุกเดี๋ยวกูจับกินเลย นะครับคุณสตาร์ล่าไปเยี่ยมผมในคุกหน่อยครับด่วนเลย
กำลังไปครับ
ได้อ้าวได้ด้วย โอ้ยเอาเรียบร้อยแซ่บ
โอ้โหนี่ตำรวจไล่กูแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อร่อยอร่อยอร่อยเลย
ตำรวจไล่ตำรวจไล่อย่าเพิ่งจะไปแล้ว
มาแดกหมา อ๋อ
ไอ้เหี้ยตำรวจไล่แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
แซ่บครับ ตำรวจไล่คุณต้องรีบหนีเข้าคุกครับคุณสไตล์ลัส
ไม่ได้เลยครับ ผมหนีอยู่ครับ
เอา หนีเข้าคุกครับคุณต้องวิ่งหนีเข้าโรงพักครับตอนนี้เร็วครับคุณสไตล์ลัส คุณวิ่งหรือคุณขี่รถครับตอนนี้ ผมอยากรู้
ขี่รถอยู่ครับ
ขี่รถงั้นรีบมาที่โรงพักเลยครับผมรออยู่ที่คุกนะครับ
กำลัง ผมหนีอยู่ครับแป๊บนึงครับ
เร็วครับ คุณไม่ต้องหนีแล้วคุณหนีเข้ามาในโรงพักคุณก็รอดละโรงพักมันหาตัวยากครับ เร็วครับคุณสไตล์ลัสเร็วครับเร็วครับผมรออยู่นะเนี่ยผมยืนอยู่กับใครไม่รู้เนี่ย
มันไล่ผมไม่ทันแล้วครับ
ไง อะไรของมึงวะดีเจแฟตทำน้อย ดีเจแฟต คุณสไตล์ลัสครับมาแล้วครับ ผมรออยู่ที่คุกอ้าวไอ้นี่ใครเนี่ย โอ้ยสัตว์เอ้ยติดคุกเลยกู ติดคุกหัวโต ไอ้นั่นใครวะไอ้เสื้อสีดำนั่นใครวะ คุณตาลามาถึงโรงพักยังครับ
ไม่ครับผมอ้อมไปทางฐานสะพานแดงนะครับ
โอ้โหไปอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยฮะ คุณรีบมาคุกครับคุณขี่เข้ามาในโรงพักคุณปลอดภัย เชื่อผมครับเชื่อผม ขี่เข้ามาในโรงพักแล้วคุณจะปลอดภัยอ้าวไอ้นี่มาหัวล้อผมครับไอ้ที่มัน อ๋อไอ้นี่คือไอ้ที่โดนเรายิงตายใช่ไหมแต่อีกคนนึงมายิงเรา บัดซบจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะด้วย
มอบตัวมอบตัว
มอบตัวทำไมครับคุณสไตลัส
เย้ยตำรวจ
มันจะจับตายมันมอบตัวไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาจับตายอย่างเดียวไม่รู้หรอ เรียกเข้ามาในโรงพักเร็วผมรออยู่ครับตอนนี้ เร็วครับคุณสไตลัสผมมาเล่นกับคุณสไตลัสนี่ผมดวงซวยนะเนี่ยผมติดคุกเนี่ย ถ้าคุณเข้ามาเดี๋ยวผมจะจบ
มาแล้วครับ
part นี้เลยผมจะปิด part นี้ไปเลยเอ้าโอ้โหทำไมมึงมาไวขนาดนี้เนี่ย โอ้โหติดคุกทั้งคู่เลยใช่ไหมสรุปแล้วเนี่ย
แย่
ฮะ
แย่เลยครับ
โอ้โห ทำไงดีทำสไตลัสมาพิมพ์อย่างนี้พิมพ์ sub พิมพ์ sub เดี๋ยวครับ SUP นะครับพิมพ์ทับ SUP เลขไหนดีวะ SUP เลข3ครับ SUP เลข3 มา
ครับ
เดี๋ยวผมจะนับนะครับผมจะนับ
มา
SUP เว้นวรรคเลข3โอเคไหม
ครับ
พิมพ์ไว้นะ3 2 1 กด Sup man oh yeah โอ้ติดคุกด้วยกันดีมากเลยนะสตาร์ลัส โถ่เอ้ย ไอ้นี่มันทำเราติดคุกครับเนี่ยไอ้เสื้อดำเนี่ย มันซบมากเลยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะให้เล่น GTA TARO กันต่อไปนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับแล้วก็การ stream ใหม่ๆด้วยนะฮะสำหรับ part นี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายครับ See you again จุกลูพบกันใหม่ part หน้าครับผม